นะคะ ต่อมานะคะเราจะดูค่าอื่นนะคะ เราจะกดไปที่ปุ่มวัดระยะอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำฟังก์ชันปุ่มวัดระยะนะคะ ของตัวกล้อง Total Station นะคะ Gowin รุ่น TKS 202 นะคะ จะเป็นกล้องมือ 2 ของทางร้านเรานะคะค่ะ จะเป็นไงเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำการใช้งานปุ่มฟังก์ชันวัดระยะนะคะสำหรับกล้องวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นกล้อง Total Station Gowin ค่ะ รุ่น TKS 202 นะคะ จะเป็นกล้องมือ 2 ทางร้านเรานะคะ ค่ะอย่างแรกนะคะ ก่อนทำการเปิดตัวกล้องหรือใช้การตั้งค่าต่างๆนะคะ ก็ตั้งค่าในส่วนรูปน้ำฟองกลมฟองยาวให้เรียบร้อยนะคะ เราเปิดตัวกล้องได้เลยค่ะ หลังจากเราเปิดตัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกดไปที่ปุ่มวัดระยะนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนเราจะกดไปที่ปุ่มวัดระยะนะคะ เราก็จะทำการเล็งในส่วนของตัวกล้องนะคะ ไปที่เป้าปริซึมก่อนนะคะ เรามากดปุ่มวัดระยะกันเลยค่ะ แล้วก็กดวีดนะคะ เพื่อยิงนะคะ ค่ะ พอหลังจากตัวกล้องนะคะ เล็งไปที่เป้าปริซึมแล้วยิงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะหยุดดูที่ค่า HD นะคะ HD จะเป็นค่าแนวราบนะคะ จะได้อยู่ที่ 1.819 เมตรนะคะ ส่วนค่า VD นะคะ จะเป็น มุมแนวดิ่งนะคะ ก็จะได้ที่ -0.314 นะคะ ต่อมานะคะ เราจะดูค่าอื่นนะคะ เราจะกดไปที่ปุ่มวัดระยะอีกครั้งนะคะ นี่ค่ะ ค่า HD นะคะ ก็จะเป็นในส่วนได้อยู่ที่ 1.846 เมตรนะคะ ต่อมานะคะ เราจะกดไปที่ F2 นะคะ ที่โหมดนะคะ โหมดของเรานะคะจะมีอยู่ 3 โหมดนะคะ ก็ตัวเป็น F1 นะคะ จะเป็นแบบ fire mode นะคะ หรือว่าเป็นการยิงครั้งเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ F2 นะคะ จะเป็นแบบ track นะคะ ก็จะเป็นการยิงแบบต่อเนื่องนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็ F3 ของเรานะคะ จะการเป็นยิงแบบหยาบนะคะ ตัว close นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เรากด ESC นะคะ ออกได้เลยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราจะเลือกในส่วนของตัว SA นะคะ ตัว SA ของเรานะคะ ก็จะเป็นการ ตั้งค่าหน้าเป้าปริซึมนะคะ กด F1 นะคะ ก็จะเป็นการใส่ในส่วนของตัวค่าตัวหน้าเป้าปริซึมเรานะคะ ก็เราจะใส่เป็น0ไปนะคะ แล้วก็ Enter ค่ะ ค่ะ ตัวเสียงนี้นะคะ ก็จะเป็นเสียงที่กล้องกับเป้ากล้องอะค่ะ จับไปที่เป้าปริซึมนะคะ ต่อมานะคะ เรากด F3 นะคะ โอเคค่ะ หลังจากเราได้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ESC ออกก่อนนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนหน้าเป็นหน้าที่2ค่ะนะคะ ตัวหน้าที่2นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว offset นะคะ อันแรกนะคะจะเป็นในส่วนของตัวโปรแกรม offset ต่างๆนะคะ จะมี angle offset นะคะ list offset pan offset นะคะ แล้วหน้าต่อไปก็จะเป็น column offset นะคะ ESC ออกมาค่ะ ต่อมานะคะ เราเปลี่ยนหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ SO นะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในส่วนของการวางผังวางหุบนะคะ แล้วก็ F3 นะคะ ก็จะเป็นตัว MFI นะคะ 3 ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหน่วยในส่วนของตัว M ก็จะเป็นแบบเมตรนะคะ ตัว F นะคะ ก็จะเป็นฟุตนะคะ แล้วก็ I นะคะ สุดท้ายก็จะเป็นนิ้วนะคะ คือหน่วยการวัดของเรานะคะ ค่ะสำหรับในส่วนของปุ่มฟังก์ชันวัดระยะก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการแนะนำในส่วนของตัวปุ่มฟังก์ชันวัดระยะนะคะ ของตัวกล้อง Total Station Gowin ค่ะ รุ่น TKS 202 นะคะกล้องมือ 2 ของทางร้านเรานะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้ามีบางอย่างบางประการใดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยในเวลาที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย